สวัสดีครับ คราวที่แล้วผมอธิบายว่า put through เป็นสำนวนที่พนักงานรับโทรศัพท์ใช้ในความหมายว่า โอนสาย เช่นในสำนวน putting you through putting you through หมายถึงกำลังจะโอนสายให้ มีอีกสองคำที่ให้ความหมายเดียวกับ put through หรือโอนสายคือ transfer กับ connect อีกครั้งหนึ่งครับ transfer กับ connect เช่น I'll transfer you to คุณชนิดา's office. I'll transfer you to คุณชนิดา's office. ผมจะโอนสายไปที่ห้องทำงานของคุณชนิดา หรือ I'll connect you to คุณชนิดา's office. I'll connect you to คุณชนิดา's office ซึ่งมีความหมายเดียวกันนะครับ เวลาโทรหาใครโดยต้องผ่าน operator มักจะได้ยินเขาบอกว่า transferring you now หรือ connecting you now จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรุณาพูดตามผมนะครับ transferring you now หรือ connecting you now นั่นหมายความว่ากำลังโอนสายให้